สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ fc จะรักครับ วันนี้จะพาชม หน่วยงานใหม่นะครับ ก็ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของหน่วยงานใหม่นะฮะเป็นตึกสามชั้นนะครับ อันนี้หลังที่หนึ่ง นี่รอร้อยสายนะฮะ อีกสักพักก็น่าจะทำงานฝ้าได้ อันนี้มาส่วนของหลังที่สามครับก่อฉาบแล้วนะฮะ ขึ้นไปชั้นสามแล้วครับนะฮะ งานระบบกำลังเข้าอยู่นะฮะ พวกร้อยท่อ ไฟ ประปามาแล้วนะฮะ เห็นช่องสีน้ำเงินเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นหลังที่สามนะครับ หลังที่สามนี่ก็ร้อยท่อหมดแล้วนะฮะ ฉาบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกัน ของงานแต่ละชั้นเนาะนะฮะ เริ่มจากชั้นล่างเลยครับชั้นล่าง ลงรถกว้างทีเดียวนะฮะลงรถ ครับที่เห็นก็เป็นส่วนของโรงรถนะครับ ตรงนี้จะมีฝ้าเนาะนะฮะแล้วก็เป็นส่วนของงานใต้บันไดนะครับ ถ้าเว้นเป็นสีอย่างนี้นะยังไม่ทาสีขาวก็มีฝ้าเนาะนะฮะ ก็บริเวณชั้นล่างก่อนนะครับ ทางเข้าครับทางเข้า อาจจะมีเสียงคนทำงานหน่อยนะฮะ เข้ามาก็จะมีโถงล่างเลยนะฮะ ช่างไฟยังเดินท่อกันอยู่นะฮะ ในช่อง ตู้ไฟนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นส่วนของห้อง น้ำชา กาแฟนะฮะ ก็มีส่วนของนี่เป็นห้องน้ำล่างเนาะ ด้านหลังน่าจะมีอีกนะต้องไปดูด้านหลังสิ อ่าปกติจะมีด้านหลังอยู่ห้า ด้านหลังจะเป็นห้องน่าจะเป็นห้องคนใช้นะบวกกับ ห้องน้ำคนใช้นะครับ ไปนี้ไปก่อนนี้ก่อนดีกว่า เออกระทึกคึกโครมหน่อยนะฮะ เนื่องจากกำลังทำงานกันเนาะ บันไดขึ้นไปชั้น สองครับนะฮะ สามชั้นนี้ก็ราคาน่าจะหลายล้านนะครับนะฮะ ก็มีตรงโถงบันไดนะนะฮะ นี่ก็น่าจะเป็นส่วนของลานพักผ่อน สวนหย่อมอะไรได้นะนะฮะ ส่วนนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะ ยาวเลยทีเดียว แล้วก็ นี่ก็เป็นในเรื่องของห้องน้ำนะฮะชั้นสอง ชั้นสองมีห้องนอนนี่ฮะ ห้องที่สอง อันนี้เป็นห้องน้ำส่วนรวมเนาะนะฮะ แล้วก็ ห้องที่สามนะฮะ ก็จะเป็นห้องนะห้องนอนใหญ่จะมีห้องน้ำเนาะ ในตัวนะฮะขึ้นไป ชั้นสามเป็นยังไงบ้างดูสินะฮะ มอตรงนี้ต้องเป็นโถงนะโถงบนนะฮะ ก็ตั้งไม้ไผ่สูงเลยงานฝ้าตรงนี้ต้องมีการตั้งนั่งลานเกิดขึ้นนะฮะ ก็โถงบนนะฮะพันมาก็จะแบ่งเป็นห้องนอนอีกแล้วนะฮะ ห้องนอน ห้องน้ำรวมนะฮะ นี่ก็ห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับนะฮะ เข้ามาส่วนนี้เป็นห้องอะไรเนาะนะฮะ ในแบบไม่ได้บอกระบุไม่ได้อ่านเนาะนะฮะ ห้องแต่งตัวหรือเปล่าเนาะ เข้ามาส่วนนี้จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็มีห้องน้ำ ในตัวเนาะ ก็ชั้นสามก็จะกุฟอยนะฮะกันฉนวนกันความร้อนไว้ ระดับฝ้าก็ประมาณ จุดแขวนก็ประมาณเมตรนึงนะฮะ ก็ก็ไม่ได้สูงเนาะแต่ระดับฝ้าจะสูงหน่อยเนาะสองเมตร หกสิบเจ็ดสิบขึ้นแล้วฮะฮะ ดันฝ้ากันได้สูงดีทีเดียว ส่วนชั้นบนนะฮะก็จะกุฟอยประมาณนี้นะครับ อันนี้แขวนนี่ก็ต้องดูกันอีกทีเนาะอาจจะแขวนเป็นในรูปสาแหลก แหลกนะฮะ ห้องน้ำก็ระดับฝ้าสูงเหมือนกันกระเบื้องมันหกสิบเนาะนี่ฮะ สองเมตรสี่สิบน่าจะเป็นสองเมตรเจ็ดสิบแปดสิบนะนะฮะ กระเบื้องที่เห็นนี่ก็สี่แผ่นเต็มละ ยังเหลือต่อเศษนะฮะ แสดงว่าระดับฝ้าสูงมากนะฮะสำหรับห้องน้ำเนาะ ห้องนอนก็เหมือนกันน่าจะสูงนะครับ ปกติระดับฝ้าก็จะสูงประมาณสักสองเมตร ห้าสองเมตรสี่สองเมตรห้าไล่ไปนะฮะ สูงสุดก็เป็นสามเมตรมีสามเมตรสิบสามเมตรอะไรประมาณนี้ ห้องเฉพาะห้องนอนเนาะแต่โถงนี่สูงแน่นอนเนาะโถงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาไล่กันอีกทีนะครับตอนขึ้นหน้างานนะ ตอนนี้ได้แบบมาแล้วฮะได้แบบมาแล้วแล้วก็มาเดินดูคร่าวๆก่อนว่ามีพื้นที่ฝ้าอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็คาดว่าต้องมีน็อตตัดหุ้มบันไดนะฮะ ของชั้นสองขึ้นไปสามเนาะนะครับ ตรงใต้บันไดก็จะทำกันไว้ เป็นเปลือยอยู่บันไดเปลือยนะ คาดว่าจะต้องมีงานฝ้าจากส่วนนี้ฮะยาวไปหุ้มบันไดเลย นะครับ ก็ระดับฝ้าส่วนมากจะสูงเนาะนะฮะเดี๋ยวดูห้องน้ำนี่ครับนะฮะ ตัวเต็มก็มีสองเมตรสี่แหละนะฮะ ก็ตอนนี้งานระบบ ประปาเสร็จไปแล้วนะเดี๋ยวงานใน ของไฟฟ้ากำลังเดินท่ออยู่นะถ้าสายมีก็ เข้าเดินคาดว่าเข้าได้ทีก็เข้ากับได้สองหลังนะนะฮะ ครับส่วนนี้น่าจะมีตัวหุ้มฮะน่าจะทำหุ้มบันได จากชั้นสองลงไปชั้นล่างเลย เพราะท้องพื้นบันไดยังไม่ได้ฉาบ แล้วก็มาลุ้นกันอีกทีเนาะนะฮะ ปกติแล้วแต่นะผู้ว่าจ้างบางทีผู้ว่าจ้างก็ ท้องพื้นเป็นสลับอย่างนี้ก็ฉาบนะฮะ แต่นี้เว้นไว้เรายังไม่รู้นะ ก็มาดูกันอีกที ช่างไฟยังเจาะเดินท่ออยู่นะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เป็นสีดำด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดคลิปต่อไปนะฮะฝากนิดวีปแฟมิลี่ด้วยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ